หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กับผมพระมหาอดิศักดิ์ อุปวัฒโนนะครับ อยู่ที่หน้าอุโบสถการเปรียญวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพคณะช่างนะครับ เตรียมงานนะครับนี่ เด้อ มาตอนนี้ถ่ายวิดีโอนะครับนี่ เผื่อไว้จะลงเฟซวันพรุ่งนี้นะครับ เด้อนะครับ อาจารย์สมประสงค์นะครับนี่ ไม่รู้เรียกชื่อถูกหรือเปล่านะครับนี่ ช่างฝีมือเอกโน้นนะครับ กาญจนบุรีนะครับเนาะ กาญจนบุรีนะครับ พระอาจารย์มหาองอาจนี่มาแต่ไกลเลยนะครับเนี่ย บ้านเอียงครับ ฮะ
เสือโก้ก
เหล่าเสือโก้กนะครับ ไกลนะครับ เด้อ
บ้านนี่ครับ บ้านดอนสะแบง
นะครับ บ้านดอนสะแบงเรา อันน้ำท่วมอยู่เมื่อเราเสือโก้กนี่ฮะ
โอ้ย อยู่โคก
<laughs> นึกว่าอุบลจะน้ำท่วมนะครับ เด้อ ไม่ได้ท่วมเสมอไปนะครับ
อุบลไม่มีที่อยู่
<laughs> เด้อ เหมือนเฉพาะใกล้ๆกับน้ำมูลเท่านั้นบ่ฮะ เนาะ บริเวณใกล้ๆน้ำมูลเนาะ สงสัยรถมารับแล้วนะครับ อาจารย์ตรันตกรนี่ฉะเชิงเทราบ่อาจารย์
ฉะเชิงเทราครับผม
ฉะเชิงเทรานะครับ เด้อ กำลังทำเรือสุพรรณหงส์นะครับ ถ่ายครูบาอาจารย์นะครับ งานพิเศษนะครับ กำลังปรึกษากันนะครับ ว่าจะออกสีแบบไหนนะครับ อาจารย์ประเวศนี่นะครับ เป็นผู้ออกแบบให้นะครับ ลายต่างๆนะครับ เด้อ พระอาจารย์สมุทัยวิสารโทนะครับ นิมนต์ให้ไปถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมชาวบ้านโพนแพงนะครับ จะทำบุญนะครับ บังสุกุลอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องนะครับ ตามหัวไร่ปลายนาต่างๆนะครับ ก็เลยขออนุญาตไปถ่ายภาพนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปก็ถ่ายภาพครูบาอาจารย์ที่ทำงานก่อนนะครับ เอ้า ได้เวลาแล้วเด้อนะครับ เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ จะมาถ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกนะครับ อากาศดีๆ ค่อยจะมาถ่าย ว่าจะไปถ่ายหลวงปู่พระมหาประกอบนะครับ ทำซุ้มประตูห้องกรรมฐานนะครับ กลัวท่านจะเสร็จก่อนนะครับ หมายถึงทำงานเสร็จก่อนนะครับ เด้อ